สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันกสมลวิเศษอนุพงศ์ค่ะ ในรายการ Gift Winner เพื่อคุณเป็นที่ 1 ทาง Giffarine Channel แห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะคำว่าอุปสรรค หลายคนมองว่าเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินธุรกิจค่ะ แต่ว่าคุณสุเทียม ปันแก้ว ผู้บริหารระดับ Paradise ของเรานั้น กลับมองว่ามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าอุปสรรค นั่นก็คือเป้าหมายในการทำงานค่ะ และด้วยแนวคิดอันทรงพลังของคุณสุเทียมทำให้วันนี้ค่ะ ท่านสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร และวันนี้ค่ะ ท่านมีคำตอบมาฝากกับหัวข้อการบรรยาย เป้าหมายยิ่งใหญ่กว่าอุปสรรค เป้าหมายและอุปสรรคที่ท่านว่าจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เส้นขอบฟ้านั้นล้อมด้วยหมู่ดาว
ครับ กราบสวัสดีผู้บริหารระดับสูง และก็พี่น้องชาวกิฟฟารีนทุกท่านนะครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งนะครับ กับผมสุเทียม ปันแก้ว ผู้บริหารตำแหน่งพาราไดซ์ใหม่ป้ายแดงจากศูนย์ระยองครับ ครับ ผู้ชายหัวใจนักสู้ครับพี่น้องครับ อดีตของผมนะครับ เป็นคนชาวต่างจังหวัดครับ บ้านผมอยู่ลำปางนะครับ อดีตของผมนะครับทำไร่ทำนาทำสวนนะครับ เกษตรกรรมอุตสาหกรรมนะครับ งานช่างออกช่างเชื่อมนะครับ ผมอยู่กรุงเทพมาหลายปีนะครับ งานแบบนี้ผมทำ มาทุก แบบแล้วนะครับ แต่งานที่ผมทำนานที่สุดครับพี่น้องครับ นี่คืออดีตของผมนะครับ ผมทำเป็นช่างเชื่อมนะครับ ตึกสูงๆครับพี่น้องครับ ตึกสาทรทาวเวอร์นะครับ โรงพยาบาลพระราม 9นะครับ ตึกว่องวานิชครับ ผมปีนผมป่ายผมขึ้นไปออกไปเชื่อมมาหมดแล้วนะครับ นี่ครับนะครับ งานสูงสูงครับพี่น้องครับ อย่างน้อยๆผมไม่เคยตกต่ำครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้คืออดีตของผมครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ งานอย่างนี้ดีไหมครับพี่น้องนะครับ ตัวผมเองครับ ผมต้องออกจากบ้านแต่เช้านะครับ เพื่อเอาแรงงานของตัวเองนะครับ ไปแลกกับเงินเล็กน้อยครับพี่น้อง แต่ตัวผมต้องทำงานทั้งวันนะครับ นี่คืออดีตของผมนะครับ ในขณะที่ผมเนี่ยครับกำลังออกกำลังเชื่อมอยู่เนี่ย ในใจก็คิดอยู่เสมอครับ ว่าผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เป็นได้แค่ช่างเชื่อมนี่เหรอครับ ก็คิดอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งชีวิตผมจะต้องออกจากกรอบครับพี่น้องนะครับ ปี 2549 แบบนี้ครับ ผมตัดสินใจครับพี่น้องครับ ไม่ลากิจไม่ลาป่วยและก็ไม่ลาพักร้อน ผมลาออกไปเลยครับ ครับผมครับ นะครับ ออกมาเพื่อค้นหาตัวเองครับพี่น้องครับทำงานแบบนี้มานานแล้วครับ เป็นแค่ลูกจ้างเขานะครับ ก็ตัดสินใจออกมานะครับ ออกมาเพื่อนี่ครับ ขายแรงไม่รุ่งผมหันน้ำมุ่งค้าขายทันทีเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นครับ ออกมาจากบ้านมาจากไปกรุงเทพนะครับ กลับไปอยู่บ้านนอกนะครับ พอดีที่บ้านของผมเนี่ยครับ มีสมุนไพรขายนะครับ เขาเรียกผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลผลิตภัณฑ์นะครับ ผมก็ออกไปค้าขายกับเขาแบบเนี้ยนะครับหิ้วตะกร้าขายยานี่แหละครับ ขายไปทั่วประเทศไทยเลยครับ นะครับ ก็แบบเนี้ยนะครับ หลังจากนั้นก็ มาผันตัวเองกับแฟนผมนะครับมาเลือกที่มาบตาพุดมาเลือกระยองนะครับเพราะที่นั่นแหล่งอุตสาหกรรมที่ดีมากนะครับกำลังซื้อดีนะครับผมกับแฟนผมตัดสินใจนะครับ ไปเช่าห้องเล็กๆอยู่ที่ระยองนะครับ ไปซื้อของที่ตลาดโรงเกลือนะครับ ผันจากหนุ่มโรงงานหนุ่มแบบเมื่อกี้นะครับมาเป็นค้าขายครับและหลังจากนั้นผมก็ผันตัวเองนะครับอะไรที่มีกำไรนะครับที่ตลาดโรงเกลือนะครับผมก็รับมาขายรับมาขายนะครับ เป็นแบบนี้นะครับตอนนั้นพี่น้องครับหลังจากเราเป็นหนุ่มโรงงานแล้วนะครับ เรามาค้าขายแบบนี้ดีมากครับพี่น้องครับที่ระยองกำลังซื้อดีมากเลยนะครับ ค้าขายได้วันตั้งหลายพันนะครับผมว่าคิดว่า กับแฟนผมนี่ยังไงก็ไม่จนละวันละ 3-4 พัน 5,000 ได้ครับพี่น้องครับก็เลยคุยกับแฟนว่าที่บ้านอะไรที่มันกู้ได้ยืมได้เอามาเลยครับลงทุนเต็มที่เลยใส่เต็มที่เลยคิดว่าไม่จนแน่นะครับอาชีพค้าขายดีสำหรับผมแล้วนะครับตอนนั้นนะครับ ตกค่ำตกเย็นมาบอกน้องๆในข้างห้องเลยว่าจะกินอะไรครับเหล้าแดงน้ำแข็งหลอดพี่จัดให้พี่มีตังค์นะครับตอนนั้นนะครับครับตอนนั้น บูมนะครับ แต่พี่น้องครับ ในเมื่อมีได้ก็ต้องมีเสียครับผมเจอพิษกระแสเศรษฐกิจนะครับตอนนั้นเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับหลายๆโครงการในระยองนะครับไม่ขึ้นโครงการนะครับทำให้ผมแบบนี้นะครับ ขาดทุนครับพี่น้องครับชีวิตพลิกผันในทางที่แย่ลงตอนนั้นนะครับเงินที่เรากู้มายืมมานะครับกลับกลายเป็นคนติดหนี้นะครับเมื่อเจอคำนี้ครับ นี่ครับชีวิตผมล้มเหลวเมื่อพบคำว่าขาดทุนและเป็นหนี้นะครับเรายืมเข้ามากู้เข้ามาแล้วตอนนี้มันไม่ทันนะครับลูกค้าผมหายกำไรหดนะครับตอนที่ลูกค้าหายไปนะครับตอนนั้นเพราะว่าโครงการที่ระยองไม่ขึ้นนะครับทำให้ผมเกิดแบบนี้ครับ จากคนที่มีตังค์วันละกระเป๋าเป็นหมื่นๆนะครับกลับกลายเป็นคนไม่มีตังค์นะครับร้านค้าเนี่ยที่เราไม่เคยเซ็นไม่ติดเขากลับกลายเป็นติดเขาครับนี่ครับช่วงนั้นหัวตกเลยครับพี่น้องครับนะครับ ชีวิตล้มเหลวนะครับเมื่อเจอคำนี้ครับ แต่ผมเป็นนักสู้ครับผมไม่กลัวนะครับเพราะผมมีแรงบันดาลใจของผมครับพี่น้องครับ เด็กสองคนนี้หน้าตาดีไหมครับ นะครับผมเป็นคนทำอะไรตั้งใจทำนะครับจึงผลให้เด็กสองคนนี้หน้าตาดีนะครับ upline ผมบอกว่าผลพลอยได้นะครับ พี่น้องครับ นี่คือแรงบันดาลใจของผมครับ ผมถึงแม้จะตกอับตกจนในช่วงนั้นนะครับสองคนผัวเมียผมถึงแม้จะกินน้ำพริกปลาร้ากินน้ำพริกปลาทูกินน้ำพริกตาแดงสองคนผัวเมียกินได้แต่เด็กสองคนนี้ผมทนเห็นกินไม่ได้ครับนี่คือแรงบันดาลใจของผมครับนะครับ ผมคิดอยู่เสมอนะครับว่าต้องสู้เพื่อเขานะครับถึงแม้ว่าเราจะจนยังไงลูกสองคนนี้ต้องได้กินเหมือนลูกชาวบ้านเขาครับนี่คือแรงบันดาลใจของผมนะครับ ช่วงนั้นที่ตกอับจริงๆนะครับผมเชื่อมั่นว่านะครับ ผมเป็นคนนักสู้ชีวิตอยู่แล้วผมเชื่อมั่นว่านะครับที่ใดที่มีอากาศนะครับที่นั่นย่อมมีโอกาสให้ผมเสมอนะครับช่วงที่ผมแย่นะครับผมไปเจอป้าคนหนึ่งนะครับเขาทำกิฟฟารีนอยู่ตำแหน่ง Silver Star มาชวนผมนะครับเขาบอกว่าสุเทียม เธอนะทำกิฟฟารีนน่ะเธอจะรุ่งแน่ๆเพราะเธอรู้จักคนเยอะเธอคุยเก่งนะครับป้าคนนั้นก็พามาหาป้าคนนี้ครับนี่ครับผมนะครับคุณสิริพันธ์สุดโทคนนี้แหละครับคนที่เปิดโอกาสให้กับผมคนที่เปิดฟ้าสีทองเข้ามาส่องในชีวิตของผมนะครับวันนั้นผมซื้อยาสีฟันกับป้าสั้นเพียงแค่หลอดเดียวนะครับ ยาสีฟันหลอดนั้นกำลังจะเปลี่ยนชีวิตผมครับตอนนั้นนะครับคุณป้าคนนี้ครับพาผมไปที่ศูนย์ธุรกิจระยองนะครับผมไปฟัง Diamond Grand ภาคตะวันออกนะครับพูดครั้งแรกผมประทับใจที่สุดนะครับดีที่สุดเท่าที่เคยฟังมาเพราะผมก็ไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนเหมือนกันนะครับครับนะครับดีที่สุดละสำหรับผมนะครับ ผมไปฟังตอนนั้นผมคิดว่าดีที่สุดละแต่ผมก็คิดว่าวิทยากรที่พูดดีระดับเนี้ยนะครับระดับ Diamond Grand เนี้ยนะครับคิดว่าเขาจ้างมาผมก็ไม่ได้เชื่ออะไรตอนนั้นนะครับเพราะผมไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆนะครับผมก็ไปฟัง4 ครั้ง 5 ครั้งกับป้าคนเนี้ยแต่ผมก็ได้เปิดใจเลยครับเพราะป้าคนนี้เขายังทำงานประจำอยู่นะครับอันนั้นผมไม่ได้เปิดใจนะครับป้าคนนี้เขาบอกกับผมว่าสุเทียมไปกับป้าอีกสักครั้งได้ไหมป้าขออีกครั้งเดียวนะครับป้าชวนผม 4-5 ครั้งละผมบอกว่าไปไหนอีกแล้วป้าพี่น้องครับป้าคนนี้พาผมไปหาบุคคล2ท่านนี้ครับถ้าไม่มีบุคคล2ท่านนี้ผมไม่มีบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ไม่มีสุเทียมแน่นอนครับนี่ครับ ครับขอพลังเสียงตบมือต้อนรับ upline ในดวงใจของผมหน่อยครับ นี่ครับ ครับผมพี่น้องครับ คุณลุงคนนี้ครับ ตอนนั้นผมเรียกคุณลุงนะครับตอนนี้ผมเรียกตาเรียกยายผมนับถือเป็นตาเป็นยายแล้วนะครับคุณป้าพันธ์นะครับพาผมไปหาบุคคลสองท่านนี้นะครับ upline ท่านนี้เขาบอกกับผมว่าสุเทียมขายผ้ามันดีอยู่แล้วขายของที่สุเทียมขายมันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าสุเทียมมาลองนึกถึงเครือข่ายดูนะครับวันไหนถ้าสุเทียมป่วยสุเทียมไปทำบุญสุเทียมไปเที่ยวทะเลเงินยังไหลเข้าบัญชีสุเทียมบึ้มบึ้มบึ้มอยู่นะครับพี่น้องเขาพูดกับผมอย่างเงี้ยนะครับแล้วหลังจากนั้นครับ upline ของผมท่านเนี้ยเขาก็ไปหยิบเอาสลิปของท่านมาให้ผมดูครับเขาทำกิฟฟารีนครั้งแรกเขาได้แค่78 บาทครับและหลังจากนั้นครับสลิปย้อนหลัง6 เดือนครับพี่น้องครับเดือนละ100,000 กว่าบาทครับนี่คือ upline ของผมนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับการแบ่งปันประสบการณ์ดีๆจากคุณสุเทียม ปันแก้วค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ช่วงหน้าเรายังมีแง่คิดและเคล็ดลับดีๆในการทำงานพักกันสักครู่กับรายการ Giff Winner ค่ะ